บางครั้งก็แค่อยากนอน แต่ก็อาจจะมีบางอย่างทำให้นอนไม่หลับ เพราะมันติดอยู่ในใจ สิ่งที่อยากจำกลับลืม แต่สิ่งที่อยากลืมกลับจำ ทำไมนะ ไม่ว่าเราจะนัดบอดก็แล้ว เนี่ย คือเพื่อนใหม่ของเราที่เพิ่งเคยเจอกันครั้งแรก
ทริป มาถือว่ามาเดทไหมอะ อย่าเรียกว่าเดทเลยแล้วกันเดี๋ยวเธอเสียหายเนาะ
ทำตัวยุ่งๆไม่ว่างก็แล้ว
สถานีต่อไป สถานี
สังสรรค์เฮฮากับเพื่อนก็แล้ว
ไหวไหมวัยรุ่น ไหวไหมเนี่ย ไหวแล้วเปล่าไหว มาค่ะ มาค่ะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะพาไปเลือกผ้าม่านที่อีเกีย เราจะบอกว่าเราเสียใจจังเลยอ่ะ เพราะว่า ห้องเรากับม่านที่อีเกียมันไม่แมทชิ่งกันเว้ย คือต้องสั่งตัด ไปกินข้าว ก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณต่ายมากๆนะคะ ที่มาทำให้คุณป้าฟรีแลนซ์อย่างเราเนี่ย ได้มาทำทริป มาถือว่ามาเดทไหมอ่ะ อย่าเรียกว่าเดทเลยแล้วกันเดี๋ยวเธอเสียหายเนาะเอาเป็นว่ามาที่อีเกีย บางใหญ่ เราเพราะเราจะมาดูผ้าม่านไงเออ ซึ่งก็ไม่ประสบความสำเร็จแต่ว่าเราก็ได้มากินข้าวกันอีกนี่คือสภาพ after ไม่มี before นะมีแต่ after เออ ก็ได้มาแลกเปลี่ยนมุมมองความรักเล็กๆ ก็อยากจะบอกต่ายว่า ยินดีที่รู้จัก
การแชร์มุมมองความรักก็เป็นภารกิจของคุณป้าฟรีแลนซ์อย่างหนึ่ง
ไหนไวไปนั้น
แถวนี้จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะ เลยบอกว่าอย่าเอารถมาเป็นดีที่สุดแน่ นั่งรถแท็กซี่หรือรถโดยสารอะไรเงี้ย น่าจะสะดวกสุดสำหรับสำเพ็ง
แน่นอนนี่เยาวราชยังไม่ถึงเลยนะ
ใช่เยาวราชอะไรเยาวราชสำเพ็งเนี่ยประมาณนั้น
ยังไม่ถึงซ้ายดู
ก็วันนี้หนูก็มาสำเพ็งเพราะหนูจะมาซื้อผ้า อยากได้ผ้าไปทำผ้าม่าน ไปอีเกียมาแล้วแล้วแบบ ผ้าหน้ากว้างมันไม่ได้อะใช่ เมื่อกี้บอกคุณลุงผิด <laughs> บอกว่าจะไปสำเพ็ง
เออ เออทำเพลงมาเลย
แต่ แต่ว่าจริงๆจะไปพาหุรัด
เออทำ
แต่คุณลุงเข้าใจว่าโอเค เดี๋ยวพาไปพาหุรัดเอ้ยพาพาไปพาหุรัดเนี่ยคุณลุงเก่งมาก โอเคอ๋อยหน้าสดมากเลยอ่ะ
การได้คุยกับคุณลุงแท๊กซี่เหมือนช่วยให้เขาได้ลดความเครียดจากสภาพการจราจร มันก็มีความสุขดีนะ
เป็นเดือนนะคะ next
วันค่ะ
วันเลยคะ วันลีเฮ้ย วันลา เฮ้ย ไม่มีแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปไม่เป็นเลยวัน
ตกลงคุณอะไรคะ
ลีค่ะ
คุณลีค่ะ
เจนค่ะ
เจนนะคะ ค่ะ next ค่ะ
ซีค่ะ
ซีซ่าสลัดนะคะ
ก็อร่อยดีนะ
อร่อยอ่ะอันนี้ไม่ใช่ผีไม่ต้องกลัว อันนี้คุณอะไรคะ
ออมค่ะ
ออมค่ะออมสินคะออมอยากจะปลุกไหมคะ
อยากได้ค่ะ
เอ้ยคุณอะไรคะ
เล่นเองก็ได้เหรอคะไม่คะ
โบบาค่ะโอ้ยไม่เอาแล้วตอนนี้เป็นป้า คุณป้าค่ะ
คุณป้าโบอะไรคะ
เป็นป้าโบบาป้าโบบงค่ะ
โอเคค่ะ
เนี่ยตกกลางคืนก็จะเฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อนๆ ไม่ว่าจะสนุกแค่ไหนก็ตาม แต่ท้ายที่สุดแล้ว ก็ต้องกลับมาอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมบนเตียงเดิมๆ ที่ไม่ว่ามันจะนุ่มยังไงผ้าห่มจะอุ่นแค่ไหน ก็ไม่อาจทำให้หลับตาลงได้ เพราะมีบางคำที่มันอั้นอยู่ข้างใน คิดถึงนะ ทุกทุกสิ่งนั้นเปลี่ยนไป เมื่อตอนลืมตาขึ้นมาแล้วมองท้องฟ้าในตอนไหน เหงาเหลือเกิน เมื่อเธอจากไป เมื่อมองพระจันทร์ทุกคืนฉันคิดถึงเธอเกินทนไหว แต่ละคืนที่มองไม่เห็นใคร อดทนไว้หัวใจยังสั่น แต่ละวันเดือนปีที่หมุนไป ฉันคิดถึงเธอเหลือเกิน